สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ เอา ผ่านไป2 วันครับกลับมาดูหน้างานที่นี่ วังสะพุงครับวังสะพุง กับหน้างาน ซานี่ครับ โดยอาจารย์โหลนล้อเหล็กครับกับทีม ซุปเปอร์ยาวเราครับผม นี่ครับนี่ครับ วันนี้ก็ คืบหน้ามาได้ระดับหนึ่งครับ อาจารย์โหลนล้อเหล็กกำลังใช้รถแบ็คโฮครับทอยขึ้นชั้น2ชั้น3ครับ เพราะว่ามัน เอารถดำวิ่งขึ้นมาไม่ได้ครับผม ตอนเย็นต้องเอา แบ็คโฮครับมาทอยขึ้นนะครับแบบนี้ครับผม ทอยขึ้นแบบนี้แหละ เริ่มสวยงามครับเริ่มสวยงาม โอ้โห เหลือแยะไหม เดี๋ยวดูก่อนครับ เสร็จไปแล้วลูกหนึ่งครับ เหลือลูกหนึ่ง แล้วก็เหลือคลองอีกเส้นหนึ่งครับ งานเราก็จะจบครับ ลูกนี้ครับพี่น้อง ลูกนี้เพิ่งเริ่มขุดเมื่อเช้านี้ครับเป็นต้นมา ดูบ่อนี้เสร็จแล้วครับ นี่ลูกนี้เสร็จเรียบร้อยลงไปครับ ผลงานอาจารย์โหลนล้อเหล็กครับ เรียบร้อยโรงเรียนแจวครับ เรียบร้อยโรงเรียนแก้ว เรียบแล้วโรงเรียนกอย ไม่ได้อัปเดต ลง YouTube ให้กับเจ้าของ งานเขาดู2 วันนะครับผม มาดูวันนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างครับเขาโครง ก็มองเห็นที่เสร็จแล้วแหละครับนะผม มองเห็นที่จบครับ เนื่องจากว่า งานนี้มันทำยากครับผมมันทำยากนะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ลุยขี้ตมครับพี่น้อง ลุยขี้ตมครับ นี่แปลงข้างๆนะครับเขาก็จะ ขุดดินตรงนี้เอามาถมนะครับ รับงานแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวรองานนี้เสร็จนะครับก็ทำให้ครับจัดให้ ตามคำขอครับ เป็นงานที่ งานออกครับงานออก นี่เป็นสระขนาด ความกว้างนะครับ1 ไร่นะครับผม1 ไร่หมายถึง1 ไร่รวม คันนะครับผมรวมคันด้วยนะครับ ลูกนี้ครับ ก็ลูกใหญ่นะครับผมลูกใหญ่อยู่ เป็นจังไดเป็นจังได น่าจะวิ่งได้แล้ว เศร้าลมไป ไอ้ท่อน ไปได้เบิดสุหมองไว้ก่อนเนี่ย ฮะไปได้เบิดสุหมองไหม
โอ้ยไปไหนไปไหนออกน้ำหรอ
ฮะ
บอกตัวขุดซื่อๆก็ออกน้ำได้หรอไปได้เลย
เอา มันใส่บ่ทันได้ติเดี๋ยวนี้
ฮะ
แล่นได้ไปเนี่ยงานเนี่ย
แล่นใส่
บ่งานนี่มันเริ่มแล่นได้ไปทางหั่นเนาะ
ฮะ
ทางมันเริ่มแล่นได้ไป
แล่นได้อยู่
แล่นได้อยู่
แม่น
สองตาคือเก่าติ
โอ้ยไปได้หรือสองตา
ฮะ
ไปบ่ได้สองตา
ตักเดียวติ
แม่น
โอ้
บักจกขุดซื่อก็ออกน้ำเลย
โอ้ พี่น้อง ลำบากมากครับงานนี้ เป็นดินจังใดดอกพี่น้อง เหนียวเหนียวครับ ข้างล่างนี่เป็นเละ เละไปหมดเลย สัพพะสัพพวิทยา เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะแห้งกว่าเดิมอีกครับ แต่ละวัน ที่ถมนี่ก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ต้องใช้รถแบ็คโฮครับทอยดินขึ้นนะครับ นวมนามมวมนามไปเบิดครับ เหมือนกับว่าเราอยู่ข้างล่างไง ราวกับว่ามันเป็น พื้นที่ ไม่มีอะไรครับเป็นแบบคล้ายๆกับมันมีนั่นน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พอวิ่งได้ ตักเดียวสองตักครับ เล่มออกครับพี่น้องใกล้ไปแล้วล่ะ ใกล้แล้วครับจ่อเข้ามาแล้ว อีก2 มือสิบ่เบิดอยู่ว่าอยู่นี่หมู่อื่นกับหมู่ฮื้อครับพี่น้องนี่ หมูนี่ หลายๆคนคงจะ ถามนะครับว่า รถผมหมดหรือเปล่าในนี้นะครับ ในนี้เป็นรถผมทั้งหมดยกเว้นรถเสียทอนครับรถเสียทอนเป็น รถร่วมครับผมให้แกยังไงสำหรับงานนี้ผมจะให้เป็นรายวันครับ แต่เป็นรายเที่ยวนี่ ว่า ใส่ได้ตักเดียวพี่น้อง <laughs> สองตัก ให้เป็นรายวันเลยครับจ้างเป็นรายวันเลย จ้างเสียทอนเป็นรายวันเลยครับ ดินขึ้นเหลือหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวทอนได้ถอดฝาเลยครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ไว้ติดตามใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ งานนี้ต้องใช้รถดำทอยขึ้นแบบนี้ครับ ต้องใช้แมคโครทอยขึ้นครับ รถดำขึ้นมาเหยียบไม่ได้ครับ ดินมันเป็นดิน หลวมๆครับดิน เหนียวเหนียวหลวมๆเละๆครับ ไม่รู้เป็นดินยังไงดอกพี่น้องมันเป็นดินสิล่ะ ให้อาจารย์โหลนล้อเหล็กครับ เอาแบคโฮมาทอยขึ้นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีที่วางครับ พรุ่งนี้ไม่มีที่เทครับ ถ้าไม่ทอยขึ้น พรุ่งนี้ไม่มีที่เท เข้าสู่วันที่8ครับผมของการทำงานที่นี่นะครับ
ไม่ได้ครับ เอาเงินไม่เจ้า เอาเงินบ้าน
ยัง ฮะ เร่งเบอร์10แล้วครับ ที่เร่งเบอร์9ครับ ขับไปขับมาก็เริ่มจะชินไม้ชินมือแล้วครับโหลนล้อเหล็ก โอเคครับคลิปนี้ อัปเดตหน้างานครับให้ได้ชมกันครับ PK โหดๆหน่อย ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ